ายเลขหนึ่งพรรคก้าวไกลขอบคุณทุกคนที่โบกไม้โบกมือนะครับถ้าท่านเลือกพรรคก้าวไกลคราวที่แล้วผมกราบขอบพระคุณขอให้ท่านไปใช้สิทธิ์อีกหนึ่งครั้งทั้ง สองหมื่นเก้าพัน คะแนนถ้าท่านยังไม่เลือกพรรคก้าวไกลเราเข้าใจครับแต่ถ้าท่านผิดหวังจากพรรคอื่นมาเลือกพรรคก้าวไกลเต็มคาราเบลเลยครับพ่อแม่พี่น้องขอให้เราได้พาท่านไปสู่การเมืองแห่งอนาคตด้วยกันขออนุญาตรับขึ้นยานก้าวไกลนะวันนี้เป็นต้นไปครับพรุ่งนี้ใครขอขึ้นยานพรรคก้าวไกลเรายินดีต้อนรับทุกท่านและสัญญาว่าจะตรงไปตรงมาชัดเจนรักษาคำพูดก่อนเลือกตั้งยังไงหลังเลือกตั้งอย่างนั้นรับรองได้ครับระยองทั้งสี่เขตที่ยังทำหน้าที่อยู่เป็นบทพิสูจน์แล้วครับว่า ก่อนเลือกตั้งยังไงหลังเลือกตั้งก็ยังลงพื้นที่หนักขนาดนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณโยพงศธรผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จชัยชนะภาคตะวันออกนะครับจันทบุรียกเขตตราดยกจังหวัด ระยองยกจังหวัดนะครับก็คือคุณโยพงศธรคนนี้เพราะฉะนั้นเขาเป็นตัวอย่างที่ดีของสสมาโดยตลอดแน่นอนครับว่าคุณได้ตัวพ่อคุณได้ตัวพ่อไปทำงานให้คุณแน่นอนนะครับถ้าท่านไม่เคยเลือกพรรคก้าวไกลมาก่อนลองดูสักหนึ่งครั้งครับขออนุญาตรับขึ้นยานแม่พรรคก้าวไกลตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับกาหมายเลขหนึ่งขึ้นยานแม่พรรคก้าวไกลขอให้พวกเราได้มีโอกาสดูแลท่านถ้าท่านผิดหวังมาแล้วท่านเจ็บแล้วจำมาแล้วจากพรรคการเมืองอื่นท่านมาขึ้นยานแม่ที่พรรคก้าวไกลได้เลยครับเราสัญญาทำงานตรงไปตรงมาอาจจะมีหลายอย่างที่ท่านอาจจะยังรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยกับพรรคไม่เป็นไรครับนี่คือพรรคมวลชนที่เปิดโอกาสให้ voter และสมาชิกมีโอกาสอภิปรายหารือเพราะเราคือพรรคของคนทุกคนนะครับไม่ได้เป็นพรรคของใครของใดคนหนึ่งนี่คือพรรคก้าวไกลพรรคของเราบ้านของเราแกลงเขาชะเมาคือพรรคก้าวไกลครับพี่น้องขอให้ท่านลงคะแนนอย่างตรงไปตรงมาเต็มคาราเบลไปเลยกับพรรคก้าวไกลขึ้นยานแม่ขึ้นยานก้าวไกลไปด้วยกันครับขอให้เราเป็นพาหนะทางการเมืองเป็นสะพานเพื่อไปอยู่เพื่อไปสู่การเปลี่ยนแปลงและสังคมที่ดีขึ้นขอให้ชัยชนะของพวกเราเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยตรงใบรัฐบาลตรงปกเริ่มกันที่พรุ่งนี้ครับเริ่มกันพรุ่งนี้ชัยชนะที่แท้จริงของประชาชนการต่อสู้ที่แท้จริงของประชาชนเริ่มต้นที่แกลงและเขาชะเมาพรุ่งนี้เรามาสร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยด้วยกันให้เป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของพี่น้องชาวแกลงชาวเขาชะเมาชาวระยองให้เป็นที่จดจำไปชั่วลูกชั่วหลานว่าประชาธิปไตยเต็มใบ รัฐบาลชุดใหม่นายกที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถูกจัดตั้งครั้งแรกเริ่มต้นที่ระยองเขาชะเมาให้เป็นความภาคภูมิใจร่วมกันครับให้ประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่าแคมเปญการหาเสียงสำหรับรัฐบาลชุดต่อไปเริ่มต้นที่นี่ขอให้ท่านมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างถล่มทลายระบายความเครียดทางการเมืองระบายความอึดอัดทางการเมืองระบายความแค้นทางการเมืองขอบคุณทุกคนนะครับที่มาช่วยกันช่วยกันปูพรมนะครับพี่น้องเหลือเวลาอีกสามสิบนาทีสุดท้ายทำให้เต็มที่นะครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากครับคุณยายขอเบอร์หนึ่งให้กับพรรคคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจคนรุ่นใหญ่ ยินดีต้อนรับพี่น้องประชาชนทุกคนขึ้นยานแม่พรรคก้าวไกลอาตบมือดังๆให้สสกทมพรรคก้าวไกลหน่อยแล้วธีรชัยพาธุมาศนะครับกับสสทองหล่อพระไอ้บ้านผมเอง อ่าสวัสดีครับพี่สวัสดีทุกคน ขอบคุณมากเลยนะครับเรากำลังเดินปูพรมอ้าวขอเสียงดังๆให้สสแก้วตาของเราฝั่งซ้ายมือหน่อยแล้วอ้าวบ๊ายบายขอบคุณมากครับท่านเห็นไหมครับว่าพรรคก้าวไกลเราให้เกียรติและให้ความสำคัญกับระยองแค่ไหนสูงสุดคือเชียงรายใต้สุดคือภูเก็ตมารวมตัวกันอยู่ที่ระยองมาขอต้อนรับพวกท่านขึ้นยานแม่พรรคก้าวไกลด้วยตัวของพวกเราเองสสกว่าสามสิบชีวิตจริงๆถ้าไม่มีอภิปรายวันพรุ่งนี้มาเยอะกว่านี้ครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบคนสามสิบคนตั้งแต่เชียงรายจนถึงภูเก็ต สมุทรปราการก็มีชลบุรีก็มีกรุงเทพมหานครก็มีนนทบุรีเมื่อกี้ก็เห็นเชียงรายเชียงใหม่ทั่วทั้งประเทศไทยทั่วสารทิศมาขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องชาวระยองชาวแกลงชาวเขาชะเมาขึ้นยานแม่พรรคก้าวไกลไปด้วยกันครับคราวที่แล้วท่านเลือกพรรคก้าวไกลผมขอขอบพระคุณครั้งนี้ขอให้ท่าน มาพบกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา สองหมื่นเก้าพัน คะแนนถ้าใครอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่นะให้ไปเลือกตั้งกันเพื่ออนาคตของพวกหนูนะครับเรื่องการศึกษาตัวจริงต้องพรรคก้าวไกลครับขอบคุณครับพี่รีน่าขอบคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับที่เราอาจจะขอโทษที่เราอาจจะหยุดมากไม่ได้ขออนุญาตมา ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะครับมาขออนุญาตเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่บนถนนแห่งนี้หรือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ฟัง TikTok ฟัง Instagram อยู่นะครับวันนี้ผมขออนุญาตนำทัพสสพรรคก้าวไกลทั่วประเทศไทยทุกสารทิศตั้งแต่เชียงรายลงไปจนถึงภูเก็ตขออนุญาตมาต้อนรับพ่อแม่พี่น้องชาวระยองขอบคุณมากครับขจรนาฬิกาขอบคุณศรีสุนทรนะครับขอบคุณพี่ฝั่งซ้ายด้วยครับวันนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับขออนุญาตนำทัพสสและทีมงานจังหวัดพรรคก้าวไกลตั้งแต่เหนือจดใต้ตั้งแต่เชียงรายถึงภูเก็ตทั่วทุกสารทิศทั่วประเทศไทยมาขออนุญาตเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวระยองชาวเขาชะเมา ชาวแกลงนะครับขึ้นยานแม่พรรคก้าวไกลขออนุญาตเรียนเชิญให้เราเป็นพรรคการเมืองในใจของท่านเราสัญญาครับว่าเราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังในตัวของพวกเราคราวที่แล้วท่านอาจจะไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลไม่เป็นไรครับขอให้ท่านมาอยู่ในพรรคมวลชนของเราที่มีโอกาสให้ voter ให้มวลชนได้มีโอกาสพูดคุยปรึกษาหารือถกกันท่านอาจจะไม่เห็นด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำแต่ไม่เป็นไรครับเราสัญญาว่าเราจะฟังและเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มีโอกาสพูดคุยกันขออนุญาตเรียนเชิญท่านขึ้นเรือแห่งการเมืองที่เต็มไปด้วยความหวังไม่ได้เต็มไปด้วยความกลัวครับพี่น้องเราทำการเมืองแบบใหม่ท่านเลือกพรรคอื่นคราวที่แล้วไม่เป็นไรคราวนี้ขอให้ท่านไปใช้สิทธิ์อีกครั้งเลือกพรรคการเลือกพรรคก้าวไกลขึ้นเรือของพรรคก้าวไกลไปด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องขอใช้เวลาอีกสิบห้านาทีสุดท้ายนับถอยหลังก่อนที่กฎหมายจะบอกให้เราหยุดในการหาเสียงนะครับเย็นนี้เราต้องหยุดหาเสียงแล้วขออนุญาตเรียนเชิญทุกคนนะครับ เข้าสู่ยานแม่พรรคก้าวไกลเลยครับไม่ว่าท่านจะเลือกหรือไม่เลือกพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลยินดีต้อนรับทุกท่านครับกาหมายเลขหนึ่งกาหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งพรรคก้าวไกลพรุ่งนี้ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวท็อปเจริญทุกคนนะครับไม่ว่าพรุ่งนี้จะใช้สิทธิ์ได้หรือไม่ใช้สิทธิ์ได้ยังไงช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะขอเบอร์หนึ่งให้กับพรรคก้าวไกลครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน วันนี้พรรคก้าวไกลนำโดยผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลงพื้นที่มาเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวระยองมาเป็นส่วนหนึ่งของความเปลี่ยนแปลงที่พรรคก้าวไกลพยายามจะนำเสนอ ถ้าท่านเคยเลือกพรรคก้าวไกลมาก่อนผมขอบคุณและขอให้ท่าน ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างเต็มที่ สองหมื่นเก้าพัน คะแนนที่ท่านให้ขอให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างเต็มที่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญขึ้นยานแม่พรรคก้าวไกลเป็นแพลตฟอร์มทางการเมืองที่รวมความคิดที่หลากหลายแต่เราสามารถบริหารความหลากหลายนั้นให้กลายเป็นจุดแข็งของพรรคเราได้ครับเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเห็นด้วยบางเรื่องไม่เห็นด้วยบางเรื่องไม่เป็นไรครับเรามีพื้นที่ให้สมาชิกและคนที่เป็นผู้ออกเสียงเลือกพวกเรามานะครับยึดโยงกับพี่น้องประชาชนอย่าปล่อยให้การเมืองที่ผิดปกติเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องที่ไม่อยากเห็นฝนตกขึ้นฟ้า การเป็นนักการเมืองต้องให้ฝนตกลงดินครับเพราะเราต้องฟังประชาชน แล้วขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงให้ประชาชนโทษนะครับ อ้าวรบกวนหน่อยครับมีรถอุบัติเหตุโรงพยาบาลแกลงนะครับข้างหน้าช่วยเปิดทางให้รถให้โรงพยาบาลแกลงไปหน่อยครับพี่ฟอร์ด พี่รถเอ่อ รถข้างหน้านะครับคอมพิวเตอร์ชิดซ้ายชิดขวาให้รถโรงพยาบาลแกลงไปหน่อยครับด่วนเลย มีเหตุฉุกเฉินครับพี่น้องเปิดรถให้โรงพยาบาลแกลงไปด่วนเลยครับด่วนเลยครับขอบคุณพี่ฟอร์ดมากขอบคุณพี่คอมพิวเตอร์ข้างหน้ามากให้รถโรงพยาบาลแกลงไปด่วนเลยครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับ เอาสี่แยกระวังรถนะครับขอรถพยาบาลไปก่อนครับโอเคขอบคุณมากครับครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่กับพวกเราพรรคก้าวไกลครับเหลือเวลาอีกไม่มากครับที่พวกท่านต้องตัดสินใจ ว่าพรุ่งนี้ท่านจะให้สิทธิ์ให้เสียงกับใครท่านจะไว้วางใจกันท่านเชื่อพรรคก้าวไกลได้ครับหมายเลขหนึ่งอ้าวไหนขอเสียงตบมือดังๆให้พวกเราพรรคก้าวไกลที่อยู่ฝั่งขวาหน่อยแล้ว โอ้ทั้งทีมงานทั้งสสครับมีบางนา มีอยุธยานะครับมีทางโอ้โหระยองก็อยู่นะครับมาจากทุกทั่วสารทิศจริงๆตอนนี้ พี่น้องระยองผมต้องขออภัยด้วยพรรคก้าวไกลได้ยึดไว้หมดแล้วและประชาชนได้ล้อมไว้หมดแล้วครับพี่น้อง ขอให้มอบตัว เข้าสู่คูหากาหมายเลขหนึ่งมอบความไว้วางใจให้กับพวกเราขอบคุณมากครับพี่ มอบความไว้วางใจให้กับพวกเราหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งพรรคก้าวไกลหมายเลขหนึ่งพรุ่งนี้ไม่ต้องคิดมากแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวคืนนี้จะนอนไม่หลับ ไม่ต้องระสับระสายใดๆตัดสินใจได้แล้วตั้งแต่ตอนนี้ขอบคุณมากโอ้พี่คนนี้ตัดสินใจไปแล้วแน่นอนสติ๊กเกอร์เต็มมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ สวัสดีครับพี่ครับขอหมายเลขหนึ่งโอ้ขอบคุณมากเลยครับขอหมายเลขหนึ่งนะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับไปแต่เช้าเลยนะครับพี่จะได้กลับมาเปิดเปิดร้านได้รวดเร็วนะขอบคุณร้านทำฟันจัดฟันด้วยนะครับขอบคุณนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณที่ชูนิ้วชี้ให้เรานะครับพรรคก้าวไกลวันนี้ต้องชูนิ้วชี้นิ้วเดียวพรุ่งนี้ไปเลือกตั้งไม่ต้องชูก็ได้แค่กาไปเลยว่าเอาหมายเลขหนึ่ง พอผลเลือกตั้งออกเราชนะเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาชูสองนิ้วฉลองชัยชนะไปด้วยกันครับ Victory Sign ขอบคุณมากครับช่วยรับกาแฟหน่อยขอบพระคุณมากเลยครับพี่กำลังต้องการนะครับกาแฟ น้ำส้มอยู่ข้างล่างหัวใจสีส้มกันทั้งระยองแล้วมากเนี่ยตกลงนี่ เลือกตั้งซ่อมหรือเลือกตั้งส้มกันแน่เนี่ยพี่น้องพี่น้องช่วยกันนะเหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีสุดท้ายผมต้องขออภัยที่ลงไปถ่ายรูปลงไป shake hand ไม่ได้อีกสิบนาทีสุดท้ายต้องหยุดการเลือกตั้งแล้วขออภัยด้วยครับคุณลุง อ๋อได้เลยครับ อ๋อครับครับครับโอเคแล้วแต่เลยครับคุณลุงครับสิทธิเป็นของคุณลุงจะให้ดีกาใบเดียวกาเบอร์หนึ่งครับเดี๋ยวบัตรเดี๋ยวบัตรมันเสียนะคุณลุงนะกาหมายเลขหนึ่งขอโอกาสให้คนรุ่นใหม่ช่วยดูแลคุณลุงนะครับขอบคุณมากเลยอ่าระยองเมืองผลไม้มีทั้งเงาะมีทั้งมังคุด ให้คุณโยพงศธรไปผลักดันกฎหมายสุราก้าวหน้าอีกหน่อยมังคุดแพงขายเป็นมังคุดมังคุดถูกเมื่อไหร่ทำเบียร์มังคุดขายครับคนนักท่องเที่ยวที่มาอยู่ที่นี่จะได้มีอะไรที่กิน มากกว่าที่หาได้ตามร้านสะดวกซื้อให้เป็นอัตลักษณ์ของคนระยองนะครับกฎหมายสุราก้าวหน้าทำสินค้าที่มีอัตลักษณ์มีราคามีคุณค่าครับราคาไม่ถูกเหมือนกับเบียร์ทั่วไปที่หาได้ตามร้านสะดวกซื้อแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นการมอมเมาเยาวชนอย่างแน่นอนนะครับขอให้เรามีอัตลักษณ์มีสิ่งที่ชาวระยองภูมิใจไว้ให้กับนักท่องเที่ยวและให้พวกเราช่วยกันส่งออกนะครับช่วยกันส่งออกอีกหน่อยผลไม้แพงขายเป็นผลไม้ ผลไม้ราคาถูกก็ทำเป็นเหล้าทำเป็นสุราช่วยกันส่งออกสร้างรายได้ให้ จี ดี พี อันดับหนึ่งของประเทศอย่างระยองรวยรวยและก็รวยขึ้นไปอีกนะครับด้วยกฎหมายสุราก้าวหน้าซึ่งมีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจของพี่น้องเกษตรกรชาวระยองแกลงเขาชะเมาอีกหน่อยการท่องเที่ยวมานะครับก็จะมีของฝากมีสินค้าดีๆที่มาจากเงาะมังคุดอะไรที่มีน้ำพืชผักผลไม้ที่มีน้ำตาลสับปะรดนะครับทำบรันดีได้ก็จะยิ่งทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ด้วยตัวของพวกเขาเองนะครับผลไม้พวกนี้สินค้าการเกษตรเก็บไว้ในโกดังราคามีแต่ลงครับเก็บในขวดราคามีแต่ขึ้นอีกหน่อยมาทำเป็นคราฟต์เบียร์มาทำเป็นสินค้าดีๆให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากเหมือนนายทุนมั่งขอให้พวกเราได้เป็นรัฐบาลของประชาชนขอโทษนะครับคุณน้องที่ไม่มีโอกาสเซ็นแก้วให้พอดีเหลือเวลาอีกแค่ห้านาทีสุดท้ายแล้วครับเนี่ยสิบนาทีสุดท้ายแล้วครับ ที่เราจะต้องยุติหาเสียงนะครับเราต้องยุติหาเสียงตามกฎหมายของกกต อาจจะไม่สามารถลงไปถ่ายรูปพูดคุยกับทุกคนได้เพราะว่ากกตบอกให้เราหยุดหาเสียงภายในสิบนาทีสุดท้ายขอผมบริหารเวลาขอผมบริหารเวลาในการพบปะพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับขอเบอร์หนึ่งให้กับพรรคก้าวไกลเบอร์หนึ่งให้กับพรรคก้าวไกลอย่างถล่มทลายคราวที่แล้วท่านเลือกพรรคก้าวไกลผมขอขอบคุณท่านเลือกพรรคอื่นไม่เป็นไรครับคราวนี้ขอโอกาสเรียนเชิญทุกท่านขึ้นยานแม่พรรคก้าวไกลด้วยตัวของผมเอง นะครับขอหมายเลขหนึ่งให้กับพรรคก้าวไกลขอให้พรรคก้าวไกลเป็นแพลตฟอร์มทางการเมืองสำหรับทุกความคิดนะครับขอให้พรรคก้าวไกลเป็นฉันทามตินะครับของชาวระยองสวัสดีนะครับเรื่องแรงงานข้ามชาติถูกกฎหมายไม่มีส่วยนะครับต้องของพรรคก้าวไกลครับต้องของพรรคไกลเรามีปีกแรงงานของตัวเองมีพี่น้องที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในโรงงานนะครับอยู่ในเคหะอย่างสสเสียจำปาทองสสมดสสสุเทพนะครับสสจรัสคุ้มไข่น้ำและอีกหลายท่านที่ทำเรื่องแรงงานแพลตฟอร์มแรงงานต่างด้าวแรงงานข้ามชาติแรงงานประมงนะครับตัวจริงเสียงจริงเรื่องแรงงานต้องพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลเท่านั้นครับพี่น้อง ไข่แพงเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับตอนนี้ยังไงก็ขอให้ขายดีๆเราจะช่วยกันหาสมดุลให้กับเกษตรกรแล้วก็ผู้บริโภคในราคาไข่ที่เหมาะสมไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปให้ท่านสามารถอยู่กันได้เพราะไข่เป็นสินค้าที่ไม่สามารถเก็บได้เน่าเสียได้นะครับเพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะมีปัญหาอ้าวว่าไงครับใครโบกไม้โบกมือกันมา ใครเนี่ยใครเนี่ยมองไม่เห็นอ้าวพวกเราพรรคก้าวไกลชัดๆเลยนี่ชาวระยองด้วยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณอ้อเบอร์หนึ่งกันถล่มทลายเลย ชูนิ้วชี้วันนี้พรุ่งนี้ต้องไปกาเบอร์หนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับว่า อย่าใส่โลโก้พรรคไปนะครับอย่าใส่โลโก้พรรคไป กาเบอร์หนึ่งกาชัดๆกาเน้นๆดูก่อนนะครับว่าเขาให้กาแบบไหนอย่าให้เป็นบัตรเสียอย่าให้เป็นบัตรเสียกาเบอร์หนึ่งให้กับพรรคก้าวไกลกราบขอบพระคุณขอบพระคุณนะครับขอบคุณที่ให้การต้อนรับพวกเราพรรคก้าวไกลเป็นอย่างดีขอบคุณชาวเทศบาลซอยหกขอบคุณภาคเกียรติไกรสำหรับขนมนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกคนที่ออกมาให้การต้อนรับในวันนี้พรุ่งนี้ตัดสินใจได้แล้วครับคืนนี้นอนหลับฝันดีนอนหลับสบายไม่ต้องคิดขอโทษครับทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเหลืออีกสิบนาทีสุดท้ายระวังรถข้างหลังครับเอาไว้ผมส่งหัวใจให้แทนแล้วกันนะต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวรถข้างหลังเกิดอุบัติเหตุแล้วเหลือเวลาอีกสิบนาทีสุดท้ายแล้วครับกกตให้ยุติการหาเสียงเย็นนี้แล้วนะครับเหลือเบอร์หนึ่งไอ้เหลือเวลาสิบนาทีขอเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งพรรคก้าวไกลเบอร์หนึ่งพรรคก้าวไกลขอบคุณนะครับขอบคุณปาเจโร่สปอร์ตครับ ขอบคุณฝั่งซ้ายด้วยนะขอบคุณที่อุตส่าห์มาให้การต้อนรับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอพวกเราอย่าลืมอัพ TikTok อัพ Facebook อัพ Instagram ส่งส่งไลน์ให้กับพวกเราด้วยนะครับเพราะว่า เหลืออีกไม่นานแล้วครับผมหาเสียงได้อีกแค่สิบนาทีสุดท้ายผมต้องยุติการหาเสียงแล้วตามกฎหมายนะครับผมเลยขออนุญาตขอโอกาสสุดท้ายครับขอให้พรรคก้าวไกล เป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับสาวยาคูทั่วระยองนะครับให้พรรคก้าวไกลเป็นคำตอบสุดท้ายของพ่อแม่พี่น้องหน้าเทศบาลซอยเจ็ดขอให้พรรคก้าวไกลเป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหญ่ที่กำลังถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้ให้เราเข้าไปสู้เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารเรื่องเกี่ยวกับรัฐสวัสดิการเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบเพื่อคนทุกคนดูแลผู้สูงอายุต่อสู้กับสังคมสูงวัยเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการเกษตรเรื่องสาธารณสุขต้องพรรคก้าวไกลครับตัวจริงเสียงจริงไม่เกรงใจใครเกรงใจแค่ประชาชนขอบคุณมากครับลูกขอบคุณที่ออกมานะลูกระวังอย่าให้ตกนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยเพื่ออนาคตของน้องเสื้อแดงที่นั่งอยู่ข้างในครับกาเบอร์หนึ่งให้ผมและคุณโยพงศธรเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณมากเลยกินเป็ดพะโล้หอมมาถึงตรงนี้เลยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับพี่น้องที่โบกไม้โบกมือสองข้างทางนะครับนี่คือสิบนาทีสุดท้ายแล้วครับพี่สิบนาทีสุดท้าย ที่ผมจะหาเสียงได้ สิบนาทีสุดท้ายที่ท่านจะได้ยินเสียงของพิธาในการหาเสียงครั้งนี้เราต้องยุติการหาเสียงกันเย็นนี้แล้วขอเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งให้กับพรรคก้าวไกลท่านเลือกพรรคก้าวไกลคราวที่แล้วผมต้องกราบขอบพระคุณท่านไม่เคยเลือกพรรคก้าวไกลผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านครั้งแรกครับเข้าสู่พรรคการเมืองของประชาชนพรรคมวลชนที่รับฟังพ่อแม่พี่น้องประชาชนไว้มือขอบคุณมากนะครับ ถือโอกาสว่าเราใช้เวลาสิบนาทีสุดท้ายในการล่ำลาประชาชนแต่วางระวังรถพี่ระวังรถหยุดเลยครับพี่หยุดครับโอเคขอบคุณมากที่บอกไม้โบกมือให้เรา ว่าว่าไงชาวเซเว่นอีเลฟเว่นเอ๋ยช่วยกันบอกลูกค้านะขอเบอร์หนึ่งให้กับพรรคก้าวไกลขอใช้เวลาสิบนาทีสุดท้ายนี้ในการล่ำลากันครับคงจะไม่ได้ยินเสียงผมในการหาเสียงที่นี่อีกต่อไปเพราะกฎหมายบังคับนะครับว่าให้เรายุติการหาเสียงแต่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราจะลงมาพบปะกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสส ที่นี่เป็นคนของพรรคก้าวไกลแน่นอนว่าคนนี้นี่ขี้จิกครับจิกหัวหน้าแน่นอนว่าให้ลงมาดูงานเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งช้างป่าน้ำมันรั่วและยองสาธารณสุขการศึกษาสุราก้าวหน้าปฏิรูปกองทัพกระจายอำนาจ ดูแลเรื่องความปลอดภัยของคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหญ่ยาเสพติดนะครับก็ต้องพรรคก้าวไกลครับขอใช้สิบนาทีสุดท้ายในการล่ำลาประชาชนในการหาเสียงครั้งนี้ครับคงจะไม่ได้ยินเสียงผมคงจะไม่ได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้อีกต่อไปแล้วเพราะกกต.ให้เราหาเสียงตามกฎหมายได้เพียงแค่อีกแค่สิบนาที